ท่วมทางจ้า
วัดเขาบอกว่าเจโน่นเนี่ย
อืมเขาไปงานศพ
นี่ที่ไหนนี่ ฟาร์มวัวที่ไหนเนี่ย ฮะที่ไหนเนี่ย
ได้แบบนี้เลย
ตัดอุ้ม
ท่าตูม
อ่ะ
สุรินทร์เหรอ
ท่าตูมอยู่สุรินทร์
เกือบถึง
อืมเนี่ย
ชุมพลแยกชุมพลบุรี
บ้าน สวนริมมูล
ชุมพล
อืม
บ้านสวนริมมูลเนี่ย
เนี่ยน้ำท่วม
ไอที่ขับช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกรถเล็ก
เออ
รถเล็กมันไปมัน
โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยน้ำเชี่ยวนะเนี่ย
เอาเองยาวเอง
น้ำเชี่ยวไหม
ไม่อะ
น้ำมันไหลลงคลองนะ
เออ
ก็ลองนู่นเนี่ยท่าตูมนู่น
มันมันหนุนอยู่ไงน้ำหนุนอยู่
ไม่ไม่แต่หนูเห็นว่ามันไหลอยู่นะ
ไม่อะไม่ไหล
ขื่นก็รอด
ขึ้นกับรถไง
มันนั่น
เหรอ
อืมขึ้นกับรถมันมันขึ้นแรงดิ
อืม
แบบนี้เราชินชามาหมดแล้วเนี่ย
เด็กๆเนาะ
เล็กๆนี่
ยาวเหมือนกันเนาะไปถึงกับปั๊มนู่นเนี่ย
แบบนี้เราชินชามาแล้วเนี่ยเล็กๆเนี่ย
ฝั่งนี้ทำไมไม่ท่วมอ่ะ โอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ยโฮ้ย
อยู่นั่น
ถึงขอบฟุตบาทอ่ะ
อะไร ไม่ใช่เรื่องคุณเลยเนี่ย
ถึงขอบฟุตบาทเนี่ย
คุณละไม้น้ำอ่ะ
อะไรล่ะมันมันสัตว์เต็มไปหมดนะ
ถึงฟุตบาทเลย
ใช่เรื่องคุณเออคุณละไม้น้ำเนี่ย
แก้ไขอ่ะลงโน่นนะ
เออ
ไอ้โลบส่ง นายกนะ เฮ้ยกูไปแล้วเว้ย เล็กนะแล้วนี่เล็กแล้วนี่
น้ำท่วม น้ำท่วมก็ช่วย
นี่เรือแบบนี้ อ๋อเดี๋ยวก็เข้าคุณระบายน้ำนั่นนี่
เออ
มันก็ลงนี่มั่งไง
อ่า
ลงสองทาง
ตรงนี้ก็
โอ้เนี่ย เพราะว่าตรงนั้นมันหนุนมันก็เลยขึ้นมา โอ้เดี๋ยวนี้เขาเขาเล่นนี่เลย
คุณเห็นน้ำไหลลงไหมนี่
เออ เขายอมเขายอมเสียเลยแล้วค่อยปะใหม่เหรอ
เออไปทำใหม่
โอ้โหดีนะไอ้รถ รถพี่ลมสูงอ่ะ
น่าจะระเบิดตั้ง
อืม
หรือเพิ่งจะท่วมวะตรงนี้
ท่วมมันเอ้ยน้ำมันท่วมถึงนู้นนั่นน่ะ
ทำแห้งแต่ เมื่อกี้เขาขับเขาเจาะอะไรเนี่ย
มันท่วมถึงนู้นขโมยน่ะที่ไหนนั่นทำไม่ได้
เขาเจาะข้ามไปฝั่งโน้นไง
เจาะให้มันลงเหรอ
อืมเจาะอันข้ามไปฝั่งโน้นตรง ระบายไง
เอาลงมั่งดิอยากเห็นชัดๆน้ำท่วมทาง
เรื่องถนนนี่มันก็สูงนะ
ทุกคน สุรินทร์ป่ะเนี่ย
สุรินทร์
อันนี้สุรินทร์นะคะน้ำท่วมทางสุรินทร์ท่าตูม ยาวเหมือนกัน
สะพานสะพาน
อืม มิดล้อเราเปล่า
มันไม่น่าเห็น
ไม่ทางทางเรามิดไหม
มันไม่น่า
เนี่ยไหลเหมือนเหมือนบ้าน เหมือนบ้านเราวันนั้นเลย ที่มันท่วมอ่ะ อีตาโฮยมาเปิดอืม
จากข้าวที่
อืม ให้จับกล้องให้หนูหน่อยทางหนูน่ะ
ยังไง
ก็หนูอยากเห็นทางนี้ไม่ไม่มีอะไรอ่ะ
ยังยังยังอาบน้ำอยู่
จับภาพทางโน้นให้หนูหน่อยมันจะเห็นน้ำไหล โอ้ยอย่าออกข้างนอกเดี๋ยวมันหล่น
กินแล้วเนาะ
เพราะมันลึกไงเราให้สลับเลนอ่ะ นี่ข้างหน้านี่
เอ้ยนั่นเนาะ
ข้างหน้านี่
หน่อยขายยังไงนะคุณผู้ชม
ร้อนร้อน
อืม
เอาเอานอนทำไมแล้วไม่ตั้งให้หนู
นั่นที่นั่นเนาะ
มันเพิ่งได้สี่นาที เนี่ยน้ำท่วม
ไอ้นู่นมันนั่นกัดน่ะ
ทั้งเนี่ยเนี่ยถนนเส้นนี้ลึก โอ้ไม่น่าน้ำมันหนุนอ่ะ
น้ำไหนไม่เนียเนาะไหลออก
โอ้ดูดิน้ำอ่ะ
โอ้
พังพังนี่วะเนี่ย
โอ้น้ำแรง
น้ำมันออกจากสะพานนี่
โอ้ยหันนี่พัง
โอ้พานพัง
อืม อืม
พังขาด
นี่ไงเนี่ยน้ำคลองนี่
อืม ทานอันนี้ทานซ้าย
ปั๊มนี่ ท่วมเลย
เข้าไปท่วมเลยเนี่ย
อืมมัน
ไอเดียมก็ไปรวมกันที่วาริน
อืม
เออมูลกะชี
อืม
แล้วก็ไปท่วมอยู่อุบลแล้ว
อืม
ก็มันออกมาจากอุบลป่ะเนี่ย
มัน
ใช่มันมาจากนู่นเนี่ย แม่น้ำมูลก็โคราชเลย
นี่ ไม่ได้มันไม่ไม่ได้
เออมันออกจากโคราชนั่นเนี่ยเพราะว่าทางนี้มันเขตโคราช
แล้วชีชีมันก็ออกมาจากชัยภูมิ
เออ
ขอนแก่น เนี่ยมันลงรวมกันตรงหมดแหละแม่น้ำสองสีอ่ะ อุบลเนี่ย
อืมฝั่งฝั่งนี้ไม่ยักกระท่วม ท่วมทาง
มาชมบรรยากาศน้ำท่วมกัน
อืมชมบรรยากาศน้ำท่วม
อยู่จันทบุรีไม่นี่
อยู่จันทบุรีมีครั้งหนึ่ง
แล้วจะมันก็มี
ปั๊มนี้ไม่ต้องขายแล้วปิด
ปิดนานเลยอ่ะ
เข้าได้ไหม
เข้าไหนอ่ะ
มันลึกกันเนาะ
มันก็เข้าได้แหละมันก็ลึกอย่างเงี้ยแต่ก็พอเข้าได้ไม่ใครตอนนี้ไม่มีใครเข้าแล้วอ่ะ
เออเห็นทางอยู่นี่เห็นทางอยู่ เข้าได้อยู่นี่เห็นทางเห็นไหม เนี่ยเห็นทางอยู่
ขายได้ เนี่ยนี่ขายได้มันไม่ได้ยังไงนะ
โอ้ทางนี้น้ำแรงเฮ้ยเนี่ย
อ่ะ
คือดูถนนมันสูงนะ
เอาเอาลงเอาลงเอาลง
น้ำมันวน
ไม่
เร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ แรง
นี่หน้าข้าวของมดนะ
หมด
หมุนลงท่อคนยืนดูอยู่เมื่อกี้ ท่ออะไรไม่รู้หมุน
อันนี้ รอดนั่น
ล่างรถกันเลย
เออ อ่าเราทำถ้าเราถ่ายทำข่าวแล้ว เราทำข่าว เอาข่าว เอาข่าวขาย
ไหลลงมาอันท่านเนี่ย
แล้วส่งข่าวให้ นายกมงแต้มหน่อย น้ำท่วม
อืมอยู่ใกล้ปันนี้เขาไม่มา ดูท่วมต้นตาล <laughs> อันนี้ท่วมต้นตาลแล้วพี่น้อง
ไม่น้ำไหนยังรู้เลยเนาะ
เออ
ถ้าเป็นบ้านแล้วนี่เล่มทางนู้นอาเนี่ยถอนแหนะนู้นมึงเนี่ย
เมื่อกี้
นะ
น้ำท่วมน้ำท่วมนาเลยเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ยังไม่ท่วม
นั่นนั่น
อ่ะ
นี่น้ำยังไม่หนาเลยวันเนี่ย
นี่ดำเหล็กสวยๆเลยเนี่ย
อ่าสวยทำเป็นสวยนะ
หืม
แถวชุมพลบุรีเนี่ย
เลือดหนอง เลือดหนองมันทำมัน